สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์นะคะพูนเสมอแทรคเตอร์จะมีอยู่ สอง สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่ที่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขาที่สองนะคะจะอยู่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ วันนี้นะคะ กุ้งพาลูกค้ามา พบกับโปรโมชั่นของหลังคาไฟเบอร์นะคะ ที่อยู่ด้านหลังของกุ้งเองนะคะ ช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นหลังคาไฟเบอร์ผ่าน คือถ้าลูกค้าสั่งซื้อผ่านแอป ลาซาด้า นะคะ จะโปรโมชั่นนะคะ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นของโปรโมชั่น สิบ ปีของ ลาซาด้า นะคะ วันนี้ออเดอร์ดีงามมากๆเลยนะคะ มีออเดอร์เจ็ดชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพาเข้ามาดูนะคะ เป็นออเดอร์หลังคาไฟเบอร์นะคะ ที่ทางร้านพูนเสมอนะคะ จัดทำสั่งผลิตขึ้นเองนะคะ เราสั่งโรงงานผลิตเลยนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ หลังคาไฟเบอร์สีแบบสีส้มสดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไปโดนแดดแล้วสีมันจะซีดนิดนึงนะคะ ก็จะสวยนะคะ จะทน พวกนี้ทนร้อนทนแดดทนฝนมากๆเลยนะคะ ดูออเดอร์นะคะ ออเดอร์จริงนะคะ ทุกอันนะคะ มีมีมีแผ่นออเดอร์จากทาง ลาซาด้า แปะอยู่นะคะ อันนี้นะคะ วันนี้นะคะ เอ่อโปรโมชั่นนะคะ รวมส่งแล้วนะคะ ไม่ถึง สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า แล้วสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นหลังคาสำหรับรถรุ่นคูโบต้า L สามสิบสี่ กับ L สี่สิบห้า นะคะ ส่วนอันถัดมานะคะ จะเป็นหลังคารุ่น L สาม สามศูนย์ สามสอง สามหก L สี่ศูนย์ นะคะ แล้วก็ สี่เจ็ดห้าศูนย์ ใส่คอมมอนได้หมดเลยตรงรุ่นไม่ต้องแปลงนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าซื้อไปแล้วต้องขยับน็อตตรงไหนไม่ต้องเลยใส่ปุ๊บลงร่องลงล็อกได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ ดูงานใกล้ๆเลย หลังคาไฟเบอร์ใช้เหนียวทนนะคะ ใช้ยันลูกบวชเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นรุ่น M รถรุ่นใหญ่รุ่นใช้คอมมอนทั้งหมดนะคะ ที่เป็นรถรุ่น M นะคะ M นะคะ เอ็ม หกสิบ เอ็ม เจ็ดสิบ แปดห้า เก้าห้า หนึ่งศูนย์แปด ใช้ได้หมดนะคะ วันนี้นะคะเป็นโปรโมชั่นดีๆจากทางร้าน แต่โปรโมชั่นจะมีเฉพาะรุ่น L นะคะ รุ่น M เรายังไม่ได้ทำโปรโมชั่นเดี๋ยวเดือนหน้า เราจะมาพบกับโปรโมชั่นรุ่น M กันนะคะ ใครสนใจนะคะ หลังคาไฟเบอร์ของพูนเสมอนะคะ ส่งได้ถึงที่ทุกบ้านทุกถึงหน้าบ้านทุกที่เลยนะคะ ราคารวมส่งแล้วนะคะ ไม่ถึง สองพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ